สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับผมมื้อนี้นะครับวัยรุ่นเกษตร จะพามาระเบิดหัวนะครับผมระเบิดหัวมันสำปะหลังอายุสี่เดือนนะครับฉบับต้นทุนต่ำนะครับว่า อ่าเฮ็ดแบบใดนะครับผมว่าปุ๋ยสอบหนึ่งนี่เฮาสิระเบิดหัวได้หลายส่ำใดจังซี่นะครับบอกง่าย คือที่ผมเคยใส่นะครับผมนี่กระสอบหนึ่งนะครับมันใส่ได้อยู่ประมาณ สิบห้าไร่ถึง สิบเจ็ด สิบแปดไร่นะครับผมต่อกระสอบนะกระสอบเดียวนะครับ กระสอบเดียวนะครับผม ฉีดยังไงให้ได้ผลผลิตสูงนะครับผมอันนี้ฉบับต้นทุนน้อยหรือต้นทุนต่ำนะครับแบบว่า อ่าบางทีหอดเวลาเฮาแบบว่าระเบิดหัวแล้วบางทีแบบ เงินคำกำแก้วเฮาจังซี่นะครับแบบมันถือช่วงจังหวะแบบว่าเฮาสิได้ใช้จ่ายอย่างอื่นจังซี่นะครับเพราะว่าแต่ละคนเนาะครับมันก็ค่าใช้จ่ายมันก็บ่คือกันนะครับผม แต่ว่ามื้อนี้นะครับผมวัยรุ่นเกษตรจะมาแชร์เทคนิคง่ายๆนะครับผมเกี่ยวกับระเบิดหัวนะครับให้ได้ประสิทธิภาพสูงนะครับคือเฮา อ่าแต่ว่าเฮ็ดแบบนี้นะครับมันจะบ่ได้ เจ็ดตันแปดตันนะครับขึ้นบ่ได้นะครับผมแต่ว่าไม่หลุดไร่ละห้าตันนะครับแต่ว่าเราต้องใส่ความขยันนำนะครับผมสำหรับสูตรนี้นะครับนี่ คือปีอ่าที่ผมเฮ็ดมันปีแรกนะครับผมก็ใส่สูตรนี้คือกันนะครับ ถือว่ามันก็ได้อยู่นะครับผมไร่ละห้าตันนะครับ แต่มันจะบ่ได้ไปหลายกว่าหันนะครับสี่ตันถึงห้าตันนะครับผมบางแปลงบางแปลงกะ ห้าตันนะครับผมเฉลี่ยมาแล้วนะครับบางแปลงกะ สี่ถึงเกือบห้าตันนะครับผม มื้อนี้นะครับผม อ่าที่ผมเลือกใส่นะครับกับ กากระต่ายนะครับผมศูนย์ศูนย์หกสิบนะครับ ไปเดี๋ยวผมจะบอกวิธีนะครับว่าเฮ็ดแบบใดนะครับ นี่นะครับ <coughs> คือตัวนี้นะครับผมจะตักอยู่ผมจะใส่อยู่ประมาณสามแก้วแก้วกินน้ำเฮานะครับแก้วกินน้ำเฮาปกติ นะครับจะใส่อยู่สามแก้วนะครับแต่ว่าอันนี้ผม คือผมใส่แล้วนะครับสามแก้วแล้วนะครับนี่ นะครับคือ ประเทศนี้เขาก็ทำการนะครับทำการละลายละลายปุ๋ยซะก่อนนะครับ ละลายปุ๋ยให้มันได้ซะก่อนเขาก็คนไปเรื่อยๆนะครับผม คือสูตรนี้นะครับผมเคยใส่ตั้งแต่ผมเฮ็ดมันปีแรกๆนะครับแบบว่าทุนมันก็บ่ทันมีนะครับผม นี่เขาก็คนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะละลายนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้คือบ่ได้ผสมตัวอื่นนะครับคือใส่แต่ศูนย์ศูนย์หกสิบนะครับเพราะว่ามันสำปะหลัง อ่าของเฮาเนี่ยมันก็ ฮอดเวลาระเบิดหัวแล้วนะครับคือจะบ่ ต้องการความงามมันแล้วนะครับเพราะว่าของผมเนี่ยมันก็แตกกิ่งแตกก้านแล้วก็คือจั่งของพี่น้องเฮาที่มันแตก งาแตกหยังแล้วนะครับผมคือเฮาก็บ่ต้องใส่อิหยังผสมก็ได้นะครับ หรือว่าสำหรับผู้ที่เพิ่นยังบ่ทันแตกงาหรือแบบว่า มันบ่ทันสูงเนาะบอกง่ายคือมันบ่ทันสูงซี้เนาะ เท่ากับผสมนะครับผม ผสม สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ น้ำนะครับผม บวก อ่า ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับ สามต่อสามก็ได้นะครับผม สามต่อสาม สามต่อสามเกียร์นะครับสำหรับใส่สูตรนี้เด้นะครับ แต่ว่าผู้ที่เพิ่นมี ต้นทุนแล้วนะครับ แบบว่าเพิ่นหว่านหว่านเม็ดได้เลยจังซี่นะครับ เพิ่นก็อ่า ก็แล้วแต่เพิ่นจะผสมนะครับ แต่ว่าที่ผมแนะนำก็ให้บวกหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ คือสำหรับมันสี่เดือนแล้วนะครับ ให้บวกหนึ่งต่อหนึ่ง สำหรับผู้ผู้มันสำปะหลังของเพิ่นที่มันบ่ทันแบบว่าอ่า บ่ทันแตกง่าหรือแบบแบบว่าลำมันเฮายังต่ำอยู่จังซี่นะครับ เราก็คนไปเรื่อยนะครับผมแต่ว่าตัวนี้มันก็สิใช้เวลาโดนแหน่จักหน่อยนะครับ สิใช้เวลาโดนแหน่ นะครับเพราะว่า ถ้าเราบ่อยากเสียเวลาเนาะเราก็แช่ไว้ซะก่อน เวลาเราลงถังแล้วนะครับแบบว่ารอบแรก รอบแรกเราคนละลายแล้วนะครับก่อนเราจะไปฉีดนี่ก่อนเราจะเทอ่าก่อนเราจะเอาไปฉีดนี่แหละเราก็ตักแช่น้ำไว้ซะก่อนนะครับส่วนเราจะฉีดเบิดถังหนึ่งนี่ เวลาเรามาคนจังซี่มันก็จะไวขึ้นจังซี่นะครับผม เอาคนไปเรื่อยๆนะครับผม จนกว่าจะละลาย นะครับ เอาคนไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมก็ไอ้ขออนุญาตคนคนซะก่อนนะครับเดี๋ยวละลายเดี๋ยวผมจะนี่ให้ไหมนะครับเนาะ นี่นะครับหลังจากที่เราละลายเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เอาลง นะครับถังยี่สิบลิตรเฮานะครับหรือบางคนเขาก็ มีถัง มีถังสิบหกลิตรเนาะสิบหกลิตรถึงยี่สิบลิตรนะครับเนาะนี่เขาก็เทใส่ นะครับ เทใส่เลยนะครับ แต่ว่านะครับอ่ามื้อนี้ผมมันก็คนคนบ่อ่าละลายปานใดเนาะเพราะว่าผมสิเฮ็ดให้เฮ็ดคร่าวๆให้พี่น้องเฮาเบิ่งซื่อๆนะครับนี่ แต่ว่าพี่น้องก็ต้องให้มันละลายละลายเบิดนะครับนี่ผมเฮ็ดคร่าวๆให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆนะครับ นี่มันบ่ละลายเฮาก็ เฮาก็เติมไว้จังซี่แหละครับ เติมเติมแช่ไว้นะครับผมเพราะว่าอ่า ศูนย์ศูนย์หกสิบมันจะละลายยากนะครับเพราะมันบ่คือตัวอื่นนะครับ แต่ว่าเฮาก็นี่เฮาก็สมมุติว่า สามแก้วคือเก่านะครับเพราะว่าสมมุติว่าตัวนี้มันละลายเบิดนะครับนี่เฮาก็เฮาก็เทใส่ไว้นะครับนี่ นี่แก้วที่สองนะครับ แก้วที่สามนะครับเนี่ย ละลายถังไว้นะครับนี่ละลายใส่ถังไว้นี่ ส่วนเราจะสีแล้วเข้ามามันก็จะอ่าใส่เวลา หน่อยลงนะครับ นี่เราก็เติมน้ำแบบนี้เลยนะครับเนี่ย แต่ตัวนี้ของผมมันถังยี่สิบลิตรนะครับผมจะบ่เอาเต็มปานใดนะครับบ่มันหนักบ่หยังดอกครับ ไปเดี๋ยวผมจะไปสีดให้เบิ่งนะครับ หลังจากเราเติมน้ำเต็มถังแล้วนะครับเนาะไป ไปครับเดี๋ยวจะสีดให้เบิ่งนะครับว่าสีดจังใดนะครับผม เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง เราฉีดตามร่องนะครับเราฉีดใช้หนาดินได้เลยนะครับผม นะครับเนี่ยเขาสีดเขาสีดไปจั่งซี้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ผมเนี่ย สีดไปแบบนี้นะครับ เพราะหรือเราอยากสีดข้ามร่องไปก็ได้นะครับ ผมคือว่าง่ายเราสีดไปเทื่อละสามร่องเนาะบอกง่ายเนี่ยแต่ว่า แต่ว่าการการมองการหยังเขาก็จะบ่ค่อยดีนะครับสำหรับรอบแรกนะเพราะว่าใบเขายังหล่นบ่ทันหลายนะครับ แต่ว่ารอบสองก็จะง่ายขึ้น นะครับ เพราะว่า เป็นหยังเกษตรแบบนี้นะครับ ผมหนึ่งให้พี่น้องเบิ่งหากมันนะครับ เพราะว่าหากหากินนะครับ ผมเขาออกมาเบิดแล้วนะครับนี่ขาวจนพูนนะครับ ผม นะครับนี่ เขาสีดไปแบบนี้นะครับนี่เพราะว่าหนึ่งเขาละลายน้ำมาแล้วนะครับนี่ เขาสีดแบบนี้บ่แม่นว่าบ่ได้ผลนะครับนี่เขาสีดปุ๊บนี่ มันก็ซึมซึมลงดินเลยเลยเพราะว่าหากเขาก็กินได้เลยนะครับ ผมนี่มันจะไวนะครับหนึ่งเขาก็ บางที่เขาก็บ่ได้เสี่ยงกับฟ้าฝนอากาศนะครับเพราะว่ามันซึมลงดินเลยหากเขาก็กินได้เลยนะครับ อันนี้มันก็ไวคือกัน นะครับ แต่ว่า ขั้นพี่น้องแบบว่าอยากสีดที่ละร่องนี่ก็สีดสีดได้นะครับมันจะสีดง่ายแต่ว่าสีดเทื่อละสามร่องนี่มันก็จะไวขึ้นนะครับมันเขาก็บ่เมื่อยบ่เมื่อยพร้อมนะครับนี่แบบว่าเราสีดขามร่องไปจังซี่นะครับเนี่ย นี่เราสีดขามร่องนะครับเดี๋ยวผมจะสีดให้เบิ่ง นี่สีดไปจังซี่นะครับนี่ แต่ว่าปัญหามันคือเขาเนี่ยบ่อยากเห็นที่นี่ แต่ว่ามันจะบ่ค่อยละเอียดนะครับ ผมแต่ว่ารอบแรก ผมแนะนำคือให้สีดที่ละร่องไปซะก่อนนะครับรอให้ใบเขาหล่นซะก่อนเขาแนมเห็นแบบช่องว่างแล้วเขาก็จังสิสีดง่าย แล้วเขาก็สิรู้ว่าเขาสีดได้ทั่วบ่ทั่วนะครับนี่ นี่เขาสีดไปแบบนี้นะครับเทื่อละร่องเขาก็ไวขึ้นนะครับเนี่ย เอาสีดไปเลย นี่นะครับ ผมสีดใส่นาดินสีดใส่โคนเงานะครับนี่ ให้สีดแบบนี้นะครับนี่ นะครับนี่ ให้สีดไปแบบนี้นะครับ ผมขึ้นมาร่องนี่ขึ้นมาใส่นี่ใส่นี่ใส่เงาใส่เงาได้เลยนะครับ ผม นี่ให้สีแบบนี้นะครับ ให้สีแบบนี้ไปเลย ประหยัดนะครับ ผมสูตรนี้นะครับ นี่ที่ผมเคยเฮ็ดมามันก็ประหยัดนะครับ เพราะว่าปีแรกๆผมก็เคยเคยเฮ็ดแบบนี้นะครับ แบบว่าผมบ่ทันมีทุนเนาะ แบบว่า มันก็เฮ็ดหลายอยู่นะครับ แต่ว่าเราก็ แบบว่าบ่ทันมีเงินซื้อใส่รายละกระสอบจั่งซี้นะครับเพราะว่าทุนมันก็สูงคือกันเนาะ แบบนี้ได้ผลนะครับนี่ เพราะว่าผมเคยเฮ็ดผมก็ได้อยู่ไร่ละห้าตันนะครับนี่ลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ว่าต้องมีปุ๋ยเกล็ดน้ำนะครับ ผม เห็นบ่พี่น้อง หลอดหล่องมานะครับนี่เพราะว่ามันสะนะครับ เพราะว่า อ่าให้ให้นี่ของผมนี่มันแบบว่า มันสั้นนะครับ มันสั้นโผล่เห็นป่ะนะ แล้วก็เคลียร์ถมจักหน่อยนะครับเนี่ย เอาเคลียร์ถมไว้จักหน่อย แต่ว่าสูตรนี้นะครับให้สีด ดินซุ่มๆนะครับ ดินแห้งอย่าไปสีดนะครับ มันจะบ่ค่อยได้ผลปานใดนะครับให้สีดดินซุ่มนะครับ หรือแบบว่าล้างล้างพายุออก นะครับ สอบเดียวนี่สีดได้นะครับผมสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดไร่นะครับสีดได้คันเฮ็ดสูตรผมนะครับ อันสีลักษณะคือผมนี่สีแบบนี้นะครับเนี่ยกลับไปกลับมาเนี่ย ขามลองไปขามลองมานะครับรอบแรก นะครับนี่คือผมจะมาเฮ็ดให้เบิ่งให้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอันนี้ต้นสานะครับมันบ่ค่อยใหญ่ นะครับให้สีดไปจังซี่นะครับนี่นี่สว่าเฮาสีดลงนั้นสุดแล้วก็มาจังซี่ละ แบบนี้มันจะละเอียดนะครับนี่ มันจะละเอียดกว่านะครับเพราะว่าเนี่ยบ่ทันเห็นนี่ คันเราสีดขามร่องจังซี่ มันก็สีดได้ครับมันหักสีดยาก ให้สีดแบบนี้นะครับผม ได้แน่นอนนะครับนี่ไร่ละห้าตันนะครับ ได้แน่นอนอันนี้สำหรับต้นทุนต่ำนะครับผมเฮ็ดแบบนี้นะ ผู้เพิ่นที่มี ทุนซื้อเพิ่นก็ใส่ใส่ทางดิน คือปุ๋ยเม็ดเพิ่นบ้านเราโหลดจังซี่นะครับ มื้อนี้คือผมมาเฮ็ดให้เบิ่งว่า สำหรับคนทุนน้อยสำหรับคนทุนแบบว่า มันถือจังว่าซื้อบ่ได้จังซี่เนาะเพราะว่าค่าใช้จ่ายไผมันมันก็คือกันนี่นะครับนี่เอาสีไปเลยบ่ต้องซีเรียสนะครับนี่ เพราะว่านี่คือเฮาระเบิดหัวแล้วนะครับให้สีมาแบบนี้ ให้สีแบบนี้นะครับนี่มากับขามลอกไม้ ให้สีใส่เงานะครับสีใส่เลยนี่สีจังสี นี่นะครับคือ คือวันนี้วัยรุ่นเกษตรกะมาบอกเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับ ต้นทุนต่ำแต่ได้ผลผลิตนะครับ แต่ว่า แต่ว่าขั้นเทศลักษณะนี้เราต้องอาศัยความขยันนะครับเราต้องดูสีดนะครับผมแต่ว่าสูตรนี้สิบห้าวัน ฉีดหนึ่งครั้งนะครับ สิบห้าวันฉีดหนึ่งครั้งนะครับ อย่างน้อยๆฉีดให้ได้หกครั้งนะครับ ฉีดให้ได้หกเทื่อนะครับพี่น้อง คันเทศสูตรนี้นะครับ มันจะแตกต่างจากที่เราใส่ใส่ปุ๋ยเม็ดเฮาหว่านเทื่อเดียวจบเลยอันนั้นคือเฮาเฮ็ดเทื่อเดียวแต่ว่าเฮ็ดคือผมนี่ ประหยัดต้นทุนแต่ว่าเฮาอาศัยความขยันนะครับ บ่แม่นว่าเฮาฉีดรอบ รอบเดียวสิแล้วนะครับบ่แล้วเด้คันเฮ็ดแบบนี้นะครับ ก็สำหรับเอาเอาผู้ที่เพิ่นทุนหน่อยเนาะทุนหน่อยแต่ว่าอาศัยความขยันเอานะครับผมนี่คือเฮาก็ได้ผลผลิตคือกันนะครับแต่ว่าคันใส่ทางทางเม็ดเลยเนาะ แบบว่าระเบิดหัวเลย เขาเจ้าก็จบเลยนะครับคือเขาเจ้าก็บ่ได้มาลำไรแบบว่า มาฉีด เออมาหว่านปุ๋ยอีกหรือเขามาฉีดอีกนะครับหรือว่าสำหรับผู้เขาเจ้าดูเขาเจ้าก็สิฉีดปุ๋ยเกตอีกจังซี่นะครับปุ๋ยเกตศูนย์ศูนย์หกศูนย์อีกจังซี่นะครับผมมันก็แล้วแต่พี่น้องเฮาสิเลือกใส่ว่ากาใดนะครับ นี่ให้พี่น้องฉีดเบิ่งนะครับนี่แบบนี้ นี่ อันนี้คืออันนี้คือผม มานั่งฉีดในเบิ่งเด้อคือผมบ่ได้ย่างเนาะเพราะมันก็แนมบ่ค่อยเห็นนะครับ ให้พี่น้องฉีดแบบนี้แหละใส่เงาลบไปลบมานะครับแต่ละร่องเนี่ย ได้ผลแน่นอนนะครับเนี่ยได้ผลแน่นอนนะครับ เพราะผมเฮ็ดมาแล้ว นะครับผม คันแม่นพี่น้องนะครับ เขามาเบิ่งแล้วหรือเข้าใจในความหมายที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ผมจังได๋ก็ ลองไปปรับเปลี่ยนใส่เบิ่งนะครับ หรือสำหรับผู้เพิ่นมีทุน แต่ว่าผมแต่ว่าเพิ่นอยากลดต้นทุนนะครับ ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่ง นะครับ ว่าจะได้คือผมบอกบ่นะครับ อันนี้ผมก็เลยมาแชร์เทคนิคดีๆนะครับ ที่ผมเคยเฮ็ดมามันได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมก็ผมก็บ่ได้ฉีดแบบนี้นะครับคือผมใส่แต่เม็ดหว่านไปเลยนะครับ ผมไร่ละกระสอบนะครับ ไร่ละกระสอบ เพราะว่าหนึ่งมันก็ ต่างคนก็ต่างยากนะครับบ่แม่นว่าเฮาเฮ็ดแต่มันสำปะหลังนะครับ เพราะว่ามันก็มีอย่างอื่นนำนะครับ จึงได้นะครับผู้ที่เขามาเบิ่งแล้วนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนำนะครับ ผมเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ หรือเทคนิคดีๆนะครับ จะอัปเดตลงให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ ผมยังในคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้เนาะสวัสดีครับ